สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิพย์และ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ วันนี้ที่พาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีค่ะ แน่นอนว่าเมืองสุราษฎร์มีดีไม่แพ้ที่ไหนเลย เทศบาลนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น ท่านนายกเล็กเราเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาพวกเราไปเที่ยวค่ะ โอ้โห มีรถรางมารับแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ท่านนายกรออยู่ด้านในแน่เลยค่ะอ้าว
ครับสวัสดีครับคุณทิพย์โอ้
สวัสดีค่ะท่านเชิญค่ะ
มารับ ชาวททบ5โดยเฉพาะเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็คือท่านนายกประเสริฐบุญประสบค่ะ หรือว่าท่านนายกแป๊ะ นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
พี่แป๊ะคะปกติแล้วเนี่ยบริการรถรางเนี่ยก็มีเพื่อการท่องเที่ยวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เป็นกิจกรรมของเทศบาลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเราเปิดรับให้ ชาวเทศบาลและนักท่องเที่ยว มาจองซึ่งคิวก็เต็มไปหลายเดือนนะครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเที่ยวรถรางแบบนี้เราจะมีรูทไหนให้เราได้ท่องเที่ยวบ้างคะ
ตอนนี้เราจัดเป็น2สาย
ค่ะ
สายหนึ่งก็คือท่องเที่ยวทั่วไปนะครับอันที่2ก็คือเป็นการสายมูไปตามวัดนะครับก็เป็น9วัดของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้โปรแกรมของเรานะครับเราก็จะพาไปชมกิจกรรมชุมชนเป็นการ ทำงานของวิสาหกิจชุมชนนะครับที่ชุมชนหัวแหลม
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นจะมาที่วัดไซดูโบสถ์เก่า
ค่ะ
อายุกว่า100 ปี
ค่ะ
แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็ไปชมภาพวาดนะครับในชุมชนตลาดล่าง คือวัดไซเนี่ยเคยเป็นวัดที่รัชกาลที่5เสด็จนะครับพระที่สร้างวัดไซเนี่ยคือพ่อท่านฉุยพ่อท่านฉุยเนี่ยเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านนับถือกันมาก
นับถือในด้านไหนคะ
ก็นับถือในด้านเมตตาซึ่งได้สร้างโบสถ์เก่าอายุเป็น100 ปีทำด้วยไม้นะครับ
ว้าว
ไม้เคี่ยมซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ใครอยากได้รับความเมตตาด้านค้าขายด้านการทำงานก็มาขอท่านได้แล้ว
ใช่ใช่
street art ล่ะคะเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
ใน street art เนี่ยเป็นการรื้อฟื้นวิถีชีวิตของชาวตลาดล่างนำมาบรรยายเป็นรูปภาพเทศบาลได้อุดหนุนในการ paint ภาพ
ค่ะ
ชาวบ้านมีส่วนร่วมโดยการอนุญาตให้วาดตามผนังบ้าน ชุมชนก็ลงไปดูแลนะครับให้งานเรียบร้อยแล้วก็พยายามพัฒนาให้ภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวนะครับในการเยี่ยมชมในการอนุรักษ์ในการเล่าประวัติความเป็นมาของแต่ละจุด
อืมค่ะ อันนี้เป็นเรือนอนหรือว่าเรือประมงนะคะ
นี่เรือประมง นี่ชุมชนบ้านหัวแหลมวิสาหกิจชุมชนบ้านหัวแหลมนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นการทำปลาแดดเดียวนะครับของเราเริ่มจากปลาสดจากทะเลมาแล้วก็มาล้างน้ำเกลือแล้วก็มาผึ่งแดดแดดเดียวใช้ได้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแค่นี้ก็ขายไม่ทันแล้วครับ
โอ้โฮขายไม่ทันเหรอคะเนี่ยเยอะนะคะเนี่ยวันหนึ่งตากขนาดนี้แสดงว่าของดีจริงๆนะคะเนี่ยของดีเมืองสุราษฎร์
ครับ ใช่
ท่านนายกมาดูแลยังไงบ้างคะ
แกก็ช่วยเหลือเดือดร้อนอะไรแกก็ขอความช่วยเหลือแกได้
อ
แกืส่งเสริม
ม อันนี้ก็เป็นของดีของเด็ดแล้วก็ไฮไลท์ของนครสุราษฎร์ที่ไม่ควรพลาดค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นงานภารกิจของท่านนายกนะคะที่พาพวกเรามาดูในชุมชนด้วยเพื่อที่จะได้เห็นถึงบรรยากาศในการเข้าถึงชุมชนค่ะท่านนายกพามาในงานพิธีรดน้ำดำหัวของชุมชนเลย
เราได้ท่านนายกที่ดีเอาใจใส่ประชาชนทุกคนทุกคนนะคะต้องบอกว่าทุกคนทุกชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ให้มีความสุข
ทางเทศบาลส่งเสริมผู้สูงอายุยังไงบ้างคะ
ก็อย่างห้องสมุดประชาชนเนี่ยค่ะท่านก็เข้าไปช่วยดูแลแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะเชิญผู้สูงอายุชุมชนเข้ามาร่วมงานด้วย
ค่ะ ชาวบ้านพูดจากใจจริงๆเลยค่ะว่าท่านนายกทำงานให้กับประชาชนจริงๆชุมชนจริงๆโดยเฉพาะผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในบึงขุนทะเลเนี่ยก็เป็นชุมชนอีกแบบหนึ่งรอบๆบึงก็จะมีทางให้สามารถวิ่งออกกำลังกายพักผ่อนปั่นจักรยานออกกำลังกายได้
ค่ะ
เป็นบริเวณที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน มาออกกำลังกาย
ท่านนายกทำงานด้านการพัฒนาเมืองมากี่ปีกี่สมัยแล้วคะ
ผมเพิ่งเป็นสมัยแรก
อ๋อเหรอคะ
นะครับเข้ามาทำแล้วก็รู้สึกงานมีหลายบริบทแรกสุดเลย ที่ผมดีใจที่ภูมิใจก็คือชาวสุราษฎร์ธานีเป็นคนดี
ค่ะ
เป็นเมืองของคนดีตามชื่อจังหวัดเลยสุราษฎร์ธานีแล้วเรามีแหล่งทรัพยากรมากมาย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำอาหารทะเลเรามีเขื่อนมีอ่างเก็บน้ำตอนนี้ได้ที่ดินที่จะจัดทำเป็นสวนสาธารณะ4ที่บางที่ออกแบบเสร็จแล้วบางที่ก็ก่อสร้างอยู่บางที่ก็ต้องการปรับปรุงส่วนในทางด้านอื่นในการส่งเสริมอาชีพซึ่งก็เป็นองค์ประกอบในการท่องเที่ยววันนี้เราก็เปิดให้ชุมชนสามารถที่จะเขียนโครงการเข้ามาผ่านการประชุมสนับสนุนแล้วก็
ค่ะ
เข้าสภาของบประมาณไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปวางตลาดไปการกระจายอะไรอย่างเงี้ยได้หมดอันนี้คือเรื่องที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะ ค่ะ สถานที่สุดท้ายแล้วก็เป็นสถานที่สำคัญของนครสุราษฎร์ธานีเลยที่ท่านนายกพามาก็คือศาลหลักเมืองค่ะเมื่อกี้ท่านพาไปไหว้มาเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกอุ่นใจมากเลยนะคะเรามีการทำงานเพื่อชุมชนแล้วก็เพื่อเมืองสุราษฎร์ยังไงบ้างคะ
ครับหลักในการทำงานนะครับคือเราเซตเป้าหมายใหญ่ไว้เป็น mission ว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าจับมือและก้าวไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพยายามที่จะไปค้นหาผู้ด้อยโอกาสผู้ติดเตียงคนป่วยผู้สูงอายุโครงการนี้เราส่งประกวดรางวัลพระปกเกล้าเราก็ได้รางวัลพระปกเกล้าทองคำจากการที่เรามีเป้าหมายคือ
อืม
ทุกคนจะต้องเดินไปด้วยกันนะครับเสร็จแล้วหลังจากการเราเซตเป้าหมายแล้วเราก็มีนโยบายในการทำงานให้กับเจ้าหน้าที่คือมีธรรมาภิบาลทำงานเพื่อประชาชนซึ่งสาขาที่เราได้รับรางวัลจากพระปกเกล้าอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ความโปร่งใสและมีส่วนร่วม
อืมค่ะ
นะครับก็ทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลความเสมอภาคและก็ความโปร่งใสในการมีส่วนร่วมเนี่ยเราก็ได้รางวัลพระปกเกล้ามาส่วนโอกาสที่สำคัญที่ผมมองก็คือโอกาสทางการศึกษาเด็กในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็จะได้เรียนหนังสือผมเพิ่มวิชาเรียน2วิชาวิชาหนึ่งก็คือวิชา
ค่ะกัน
coding ให้เด็กในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีทุกคนนะครับ ได้เรียน coding
ค่ะ
วิชาที่2ก็คือวิชา Fundamental of Business รู้การจัดการการตลาดนะครับรู้การบริหาร
โอ้โหหลักการบริหารเบื้องต้น
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
5M แล้วก็เราเพิ่มเติมด้วยกล้อง CCTV เรากำลังทำเป็นระบบ Smart City กัน
มีประมาณกี่ตัวคะท่าน
ตอนนี้เรามี 220 ตัว
โอ้โห
นะครับเป็นเฟสที่ 6 ที่เรากำลังทำ
ท้ายที่สุดนี้ค่ะอยากให้นายกแป๊ะช่วยเชิญชวนคนมาเที่ยวนครสุราษฎร์ธานีค่ะ
พื้นฐานที่เรามีอยู่แล้วก็คืออาหารทะเลเราก็จะมีไว้รองรับท่านและต่อจากนั้นเดือนตุลานะครับเราก็จะมีงานชักพระซึ่งงานชักพระของเราก็จะมีขบวนเรือพนมพระทุกปีไม่ต่ำกว่า100 ลำนะครับพระที่สำคัญของทุกวัดจะมารวมกันที่สะพานนฤทธิ์ทุกท่านก็สามารถมาทำบุญแล้วก็มีพิธีงานอื่นๆนะครับสำหรับกิจกรรมวันออกพรรษาครบถ้วน
ค่ะ ทุกบริบทครบถ้วนจริงๆค่ะสำหรับนครสุราษฎร์ธานีดูแลคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะแถม
ครับ
ยังมีแผนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนครสุราษฎร์ธานีรออยู่รอให้พวกเราได้ติดตามรับชมกันค่ะว่าเมืองนครสุราษฎร์ธานีจะพัฒนาต่อไปได้ขนาดไหนวันนี้ Talk of the Town ต้องฝากนครสุราษฎร์ธานีให้พวกเราได้มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกแป๊ะมากๆค่ะที่พาพวกเราท่องเที่ยวเมืองสุราษฎร์ธานีกันอย่างจุใจเลยห้ามพลาดจริงๆค่ะสำหรับสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วสำหรับสัปดาห์หน้า
ขอบคุณครับ
Talk of the Town จะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทิพย์แล้วก็นายกแป๊ะต้องลาคุณผู้ชมแล้วค่ะสวัสดีค่ะ